หนึ่งวันเต็ม
ๆก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าแต่ละงานมันเป็นยังไงบ้าง
เราจะไปงานที่ไหนกันนะ
ไม่บอกหรอกนี่ก็คืองานที่สองพวกเรา งานที่สามของเรานะคะ
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ หลังจากโควิด งานการก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะจะตามหวานไปดูเลยค่ะว่าหนึ่งวันเต็มๆเนี่ย
วันนี้คือแบบทำหลายงานมากก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าแต่ละงานมันเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดสร้อยทองค่ะเพราะวันนี้เนี่ยแจ็คกี้ชวนมาทำบุญแล้วก็ถวายเพลให้กับพระ
เขาก็จะมีโอกาสได้ไลฟ์แล้วก็พูดคุยกับพศเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะไป
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
มันเช้าเหรอลูก
มันเช้าแต่แค่ยังไม่มีสามีนั่นเอง
ความวุ่นวายตั้งแต่เช้าตั้งแต่คุณยอดพกสโรงมาต่าง
ๆเอาแม่
สโรงเหรอ
ไปไปเราต้องเราต้องใส่
พกทำไมคะ
ไม่เราต้องเข้าธีมไง
วุ่นวายนะคะวันนี้
การทำบุญชามไม่เหมาะกับชาวเรา
กันวันนี้ชุดสวย
สวยมากค่ะขอบคุณวนัทกุตูค่ะทาหน้าโดยคุณยอดค่ะแล้วก็ผมโดย Power ทานัทตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งเวลาดีเลิกดีมาก
เสร็จกี่โมงคะ
แปดโมง
เราจะแต่งงานกับใครอ่ะ
ไม่ทราบคุณก๊อฟซึ่งคุณก๊อฟเป็นสามีคุณนัทอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเนี่ยเครียดอะไรอยู่ก็ไม่รู้เลยนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห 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 ดาราเบอร์ใหญ่มาก
สบายดีนะคะ ได้ป้าข้างหลังเพจ
นี่ตายแล้วลูกเขยลูกลูกชายจะมีเมียแล้วพี่ชายจังเลยอ่ะปลื้มใจ
ธรรมดาอย่างนั้นก็ดีครับแม่
เมียขายเอแคร์อร่อยด้วยกินเรา
ดูบ้านหน้าตาน่ารัก
เหลือฉันคนเดียว
อ่านเข้าเรื่องก่อนวันนี้แจ็คกี้พาพวกเราชวนพวกเรามาทำอะไรบ้าง
จริงๆก็มาทำบุญก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เล่นน้องบองของเราไปใช่ไหมแล้วก็เราเห็นว่าพระมหาสมปองกับพระมหาไพวันเนี่ยเขาพูดถึงเราประมาณสามครั้งถ้วนละ
แจ็คกี้ต้องมาละแจ็คกี้ต้องมาคู่กัน
เอ๊ะพระทักต้องไปหาไหมนะ
อะไรนะเอ๊ะอะไรนะ
เอ๊ะพระทักต้องไปหาไหมนะ
แพงกับมีที่เห็นแจ็คกี้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนวันนี้น้องเป็นที่รู้จักมากมายแบบรู้สึกไงบ้าง
คือแจ็คกี้เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กกตัญญูความน่ารักของน้องที่เราเห็นเองมันออกไปเผยเผยแพร่คนอื่นได้เห็น
เหมือนปล่อยลิงสู่ป่า
ดีใจที่คนดูได้เห็นได้เห็นตัวตนของน้องเหมือนพี่แพงเลยเราเราอยู่ด้วยกันก็สนุกอะเชื่อว่าคนดูแบบได้เห็นแจ็คกี้ก็สนุกไปด้วย
แต่อย่างหนึ่งที่ชัดมากเลยนะพัฒนาการของนาง
ยังไงคะ
นางเมื่อก่อนจะโดนพี่หวานด่าว่า
แจ็คกี้อย่าอ้อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วจัดมาถึงจับ
เดี๋ยวนี้คือแซ่บ
เดี๋ยวนี้คือโป๊
เมื่อวานนี้ใครหาชุดบิกินี่ให้
พี่บี
คนนี้ก็ได้คู่แล้วนี่ก็แบบอยู่อะไรไม่แห้งแล้วแล้วนี่ล่ะ
นี่ก็เคยเคยฉ่ำอยู่ไม่ใช่เหรอเราอะ
เคย
ฉ่ำมาตลอดชีวิตพูดมาแห้งแห้งแห้งนี่แหละ
แต่มัน
บอกว่าเปลี่ยนแล้วดีนะเพราะว่าน้องมีความมั่นใจก่อนหน้านี้น้องอ้อยเพราะน้องไม่มีความมั่นใจทำอะไรทำอะไรก็อย่างเงี้ย
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็พิธีของวันนี้ของแจ็คกี้ทั้งหมดเลยละกันเนาะ
เป็นตัวเจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นหัวใจเล็กๆ
ไหนเจอยู่ไหน
เจอย่างนี้
ตัวเขียว
ถ้าแจ็คกี้มาจะทำตัวเขียว
แจ็คกี้มาแล้วค่ะ
เตรียมสีเขียวมาสิ
อันนี้จะเป็นในส่วนของการซื้อทั้งนั้นเลยค่ะท่านตีห้าตีห้าครึ่งที่ตื่นมาคือตื่นมาแต่งหน้าแต่งหน้าค่ะ
ขออนุญาตถามได้ไหมฮะว่าค่าตกนี่แพงกว่าค่าอาหารไหมฮะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนของถวายเพลเรียบร้อยแล้วแจ็คกี้ก็ถวายเพลให้กับพระมหาสมปอง
กับท่านพระมหาไพวันแล้วก็พระมหาสมพงษ์ด้วย
ใช่ตอนนี้ก็คือไลฟ์สดเรียบร้อยคนก็ชมว่าแจ็คกี้แต่งตัวสวยน่ารักท่านก็น่ารักมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ที่สองกันค่ะว่าเราจะไปทำอะไรกับใครบ้างเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ Good morning
Good morning
นี่ก็คืองานที่สองพวกเรา
เรียวมากไม่ต้องถ่ายเปิดเปิดเลย
คือเราแบบขึ้นมาปุ๊บ
อยู่ไหนได้ยังไงไม่ต้อง
ขอแบบมีสีบนตา
พูดไปเหอะว่าเขามีสีสีเดี๋ยวคอยดูดูสีตา
การลงมาประมาณแปดสีแต่สิ่งที่ได้คือน้ำตาลอ่อน
กดดันน่ะน้อง Hwanjeab
ใช่ไหมบอกว่าอะไรนะจะทำได้หรือเปล่าคุณนางคุณนายเออเออ
เอาไว้ในกระเป๋า
ให้ไปแล้วก็ไม่รู้ได้คืนหรือเปล่า
ไม่ได้กินพิซซ่ามานานมากแล้วค่ะคุณเกรซ
อืมซุยซี่ What's my name What's my name ไหนดูซีว่าตาเป็นสีหรือยังเออสีอยู่
นี่คือสีน้ำตาลเข้มสุดที่เจมมีเข้มยังเหรอมึงนี่ไงพอมาดูสิลืมตาปุ๊บพี่ดอกสีหายแล้ว
และพอติดขนตาปุ๊บมันอ่อนลงนะแต่ไม่อยากทำนิดนึงเดี๋ยวพี่เขาเติมอีก
ได้
เนี่ยได้เลย
น้องมันเจ็บได้หว่าหวา
เคยดูเรื่องเมียหลวงมาก่อน
เคยเนี่ยติดนั้นก็หวานนะพี่ดุ่มหน้าหวานเลยจริงไหมอ่ะหน้าหน้าหน้าไม่หวานตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่มี
ใช่ไหมอุ้ยเลิศอยู่นะชุดนี้คือแบบโปไหมคะค่อนข้าง
ไม่โป๊
เพราะปกติโป๊
แขนยาวคอเต่าไม่เห็นอะไรเลย
ปกติเราโป๊กว่านี้เนาะ
ปกติเราไม่ต้องใส่
อุ้ย
อะไรเนาะ
เหมือนเขาสปาอยู่
สปาสีดอก
จะเข้ายาแล้ว
โอ้ดีมากพ่อยาวยาวยาว
ไม่ไหวปวดเข่า
อ่ะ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 
ไอดอลสาวเกาหลีวันนี้เป็นไอดอลสาวล็อกค่ะ
สาวร็อก
อ่าเป็นไงคะลุคนี้ของพี่หนุ่มเป็นไงบ้างปันปัน
คือทุกครั้งที่เจอน้องปันปันก็คือจับน้องจะมาแต่งตัวประหลาดตลอดเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอ่า
เตี้ยแฟลต
แฟลตแฟลตแบบว่าเดิน
เพราะปกติไม่เคยเห็นว่าไม่เคยใส่รองเท้าแบบนี้เลย
ใส่เลยก็คือเดินปุ๊บไปคิดตก
ก็เหนื่อยเนาะวันนี้เหนื่อยละอ้าแขนไหม
ไม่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 
เบาๆวันนี้เบา
แต่งหน้าทำผมมาสามชั่วโมงแล้ววันนี้ สิบนาที
ๆเอ้ยมันมันมันคือคนปังนะเยอะผมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปต่อวันนี้เขาวิ่งทั้งวัน
ถึงว่าลูกสาวเสร็จก็ตาเราละ ขอบคุณตาที่กูอยากโดนมากนี่มันจะเหม็นแบบเหม็นไหม้นิดหน่อย
เนี่ยมันจะมีความอุ่นๆที่ใกล้ๆตา ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่ควรจะโดนบริเวณนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่งคิ้วค่ะเจมส์เก็บของค่ะ
เราไม่ปล่อย next level level level
เดี๋ยววิ่งงานต่องานนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปทำธุระกับพ่อนิดนึงที่ไอคอน
เราไปวิ่งต่อ
แล้วก็เป็นงานสุดท้ายเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นใคร
สวยมากโอ้ขนตาสวยมากเนาะ
เป็นการเผาจากเจมส์สโตน
เขาโทรหานะจ้ามาดีจ้า
โดนบัฟเหรอคะ
ขายขี้หน้ามากค่ะปกติเราจะต้องเป็นถึงคนแรก
แต่ตอนนี้คือ โดนบัฟ
น้องหนุ่มด่าว่าเชย
เดี๋ยวเราก็ถึงค่ะ อีกนิดเดียว
เดี๋ยวเรานอนก่อน
นอนก่อนดี นอนก่อนก็ได้
เราจะไปงานที่ไหนกันนะ
ไม่บอกหรอก
แต่วัน
พอไปถึงก็ค่อยรู้แล้วกัน
แต่วันนี้เราวิ่งทั้งวันเนาะ
ไม่ได้วิ่งนะเราก็นั่งรถนั่งรถนั่งรถงานที่สามของเรานะคะ
อืม
ก็กลับมาเจอลูกสาวคนดีคนเดิม
เมื่อเช้าเราเจอกันไปแล้วรอบหนึ่ง
ไปค่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
อ๋อได้เลยเหรอคะ
อ่ะผมสวย
ยาสระผมเขาได้เลยค่ะ
ตอนนี้ยังขาดใช่ไหมคะ นี่คืออะไรคะ เติมเหรอคะ
ขนตาหลุดค่ะ
ส่วนคนนี้ก็
ต้องตั้งใจทำเพื่อแจ็คกี้จริงๆ เมื่อกี้ก็คือรูปก็คือหนักมาก
โอ้ย
จับได้เหรอ
เบามากค่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่
คุณแจ็คกี้ว่ายังไงคะ
ฉันเห็นตั้งแต่ที่บ้านแล้วจ้ะฉันมองบนแล้วมองบนอีกตอนนี้ตาฉันจะค้างอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
เขาสองคนดูแลกันแบบว่า โอ๊ยเธอเขาแต่งกันเมื่อเช้าเขาทำผมกันเมื่อเช้าเขาบอกเลยนะเธอนี่ก็เหมือนจินยองเหมือนกันนะ
พอสวัสดี
แจ็คกี้แจ็คกี้จะดังแล้วมาทุกสัปดาห์แบบนี้ไม่ได้นะลูก มันต้องเผื่อคนอื่นเขาด้วยนะ
ไม่อยากร่ำรวยผัวดีเหมือนน้ำมอ
มันคนละเรื่องผัวกับงานมันคนละเรื่องซุปตาที่เขาบอกยืนหนึ่งยืนหนึ่งคือคนนี้
นี่
เมียไม่ได้ไปประกวดนางงามนะคะใดไม่หยุดเลยอีช่อหน้าอยู่แค่นี้
มันพูดยากมากเลยนี่
เมื่อกี้ใช้อะไรให้เรา
ไอจีน
ทำอะไรแก้ตัวไหมคะจะแก้ตัวไงหลักฐานทนโทษหมดแล้วตอนนี้ เมื่อเช้าเป็นไงบ้างคะ
ดีรู้สึกแบบอิ่มเอมใจเป็นการได้ทำบุญ
เป็นการได้ทำบุญแล้วสู่รับส่งลูกบวชคือจะไปรับลูกคืนไหม
ไม่ก็คือได้บวชตลอดชีวิตไปเลยสามองค์
แต่ที่ลองนั่งดีๆนะลูกมีช็อตจังหวะนี้ได้ไหมคะอย่างนี้ อะไรนะคะ
อ่าไปราคาส่งดาราท่านหนึ่งเป็นไร
ปวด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 
เรื่องน้องพีพีบิวกิน ต้องพูดตลอด ไม่ได้เป็นแต่ดิฉันรัก
น้องพีพีหายไวๆเลยต้องมาออกแฉวันนี้ ใช่เนี่ยเดี๋ยวกลับแล้วนะเดี๋ยวกลับแล้ว
แจ็คกี้มาเป็นตัวประกอบ ไม่ตี
อุ้ยกูอยู่ตรงนี้ที่ไหน
ถามนะ ไม่อยากเล่าแล้ว
อย่าไปถามความรักของนางที่นางโดนซ้อมไง
มดดำเพิ่งรู้แต่อีมอเมื่อตะกี้
แบบว่าชอบวอนให้เขาซ้อมตีนึกออกปะอยากอ่อนแอให้ผู้ชายซ้อม
ไม่ใช่
ฉันเคยมีผัวเป็นนักมวย
ไม่ใช่
แล้วทำไมเขาซ้อมเพราะอะไร
อยากให้ดาด้าโทรไปถามเขานิดนึงได้ไหม ฟาดพวกพวกพวก
เราโดนต้มแรงอยู่นะ
มา
โดนต้มแรง
เดี๋ยวบอก
สุด
กูออกนิดเดียวไง
ทำไมอีหมอพูดที่ไหนอะ
แล้วพี่หวานก็คือใส่เต็มมาก
เนี่ยคนคนแกงอยู่นี้เนี่ยพี่มอแกงพี่ว่าน่ะ
พี่ก๊อฟไม่ถ่ายรูปเหรอคะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟถ่ายรูป
ดำเหนื่อยมากเลยค่ะ
ทำไมเหนื่อยคะ
แหกปากสู้กับอีมอค่ะ
ไม่อีมอเพิ่งพูดเทปไปเทปแรกป่ะ
กูเห็นอีมอนั่งเงียบมาทุกเทปเดี๋ยว
พอเทปนี้ปุ๊บ
ไม่หยุด อ่ะก็ถือว่าจบวันอันยาวนานที่สุดของหวานนะ ตอนนี้ก็คือห้าทุ่มกว่า
จะเที่ยงละ
คืนแล้ว ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วแต่วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขมากนะเพราะ
ได้ไปงานทำบุญกับแจ็คกี้ในตอนเช้า มางานกับน้องปันปันตอนบ่ายก็เจอพี่น้องหนุ่มเจอใหม่เจอเจมเจอโหวก็สนุกสนานตอนเย็นกลับมาเจอยอดอีกเจอพี่นัทเจอกอล์ฟเจอแจ็คกี้ทุกอย่างก็สนุกสนานมากวันนี้ก็ต้อง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะหวังว่าวันนี้คงจะเพลิดเพลินกับคลิปอะไรแบบนี้เนาะ
หนึ่งวันกับผู้จัดการ
หนึ่งวันกับอาชีพผู้จัดการของหวานนั่นเอง ซึ่งไม่ได้ทำอะไรหนักๆนี้มานานมากตั้งแต่เกิดโควิดนะคะงั้นก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หวานไว้นะช่วยกด subscribe กันนิดนึงได้ไหมคะนะคะ
นิดนึง
นิดนึงนะคะ โอเคไปแล้วกลับบ้านแล้วนอนแล้วบ๊ายบาย